สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ map Blox Fruits เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ทำ challenge สุ่มได้ผลอะไร เอาผลนั้นไปล่าค่าหัวเหมือนเดิม challenge นี้ผมก็เคยทำไป หลายคลิปที่แล้วนะ เดี๋ยวสำหรับคนที่ยังไม่ดู EP 1นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้มุมขวาของจอ และผมสุ่มได้ผลบาเรียแล้วมันจะเล่นยังไงเนี่ย ผมก็อัพสายผลเหมือนเดิม เพราะไม่มีใครเขาอัพสายดาบหรอก ผลนี้ผมเล่นไม่เป็นอีกแล้ว เดี๋ยวผมขอไป หา combo แป๊บ
A few moments later.
โอเคกลับมาแล้วตั้งแต่ที่ผมไปหา combo มานะครับ ผมแทบไม่เจอ combo ที่ผมเล่นได้เลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็เล่นยังไง ผมก็เล่นอย่างนั้นนั่นแหละ แล้วเซิร์ฟนี้มันมีคนวะเนี่ย มีคน โอ้ดูเหมือนว่าเซิร์ฟนี้จะไม่มีคนนะครับ เดี๋ยวผมขอย้ายเซิร์ฟแป๊บ โอเคผมย้ายเซิร์ฟมาแล้วนะครับ รอบนี้ผมเจอ 23M ผมจะสู้ได้ไหมดูสภาพผล ขอปรับกราฟิกต่ำๆแบบเพราะผมไม่รู้ไปเลยเพราะตอนอัดคลิปมันแบบชอบแบบ มันชอบกระตุก ขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อยขอหน่อยหนามันเป็นอะไรก็ไม่รู้กระตุกตลอด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสุ่มได้ผลอะไรไม่สุ่ม ได้ผลอะไรมาก็ไม่รู้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะ ส่วนใหญ่ผมจะโอ้โห ผมใช้ skill ไปก็เหมือนเอ้ยได้ค่าหัว1 kill เวอร์จัดอ่ะแล้วผมโดน ใครมันเปิดเผาเนี่ย น่าจะไดโนเสาร์ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันมี damage ไหม แต่ที่รู้เหมือนผมอุ้ยมีคนมาช่วย ผมเกตเลยแล้วกัน เอ้ย ผมได้ kill แค่1 kill ผมต้องเอาให้เยอะกว่านั้น แต่ผมได้แค่ kill เดียวนี่ก็แปลกมากแล้วนะ ผมลาทันได้แหละ
Okay.
โอ้โหอะ โอ้โห ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ มีผลเสียงด้วยแต่ละผล โอ้โหผลผมไม่ไหวแล้ว ผลผมไม่ไหวแล้ว ผลผมไม่ไหวแล้ว ผมต้องหนี ผมสู้ไม่ได้จริงๆ แต่ขอตอดหน่อยนะ ตอดก็ไม่เข้าอีกผล skill V มี damage ป่ะเนี่ยหรือผมใช้ไม่โดน ผมน่าจะใช้ไม่โดนเอง จะตายแล้วจะโดนฆ่าตายแล้ว โอ้จะตาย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  ผมว่าผม เล่นไม่น่าได้ผลนี้ แต่ผมก็จะ เล่นนะครับเพื่อคนดูว่าป๊อปอ๋อฮะใช้โดนเต็มๆแต่ไม่มี damage ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วมันตามมาแล้ว เอ้ยมีคนมาให้เราลอง combo เฮ้ยผมได้ kill วงนัวๆอย่างนี้แหละได้ kill ดี โอ้ผมนี่ผมยังจำ skill ไม่ค่อยได้เลย นี่โดนผมดูดเลือดไป ปึ๊บนี่ได้ kill แต่ใช้หมัดนะ ดูสภาพผลผมก่อน บาเรีย vs ไดโนเสาร์ จะตาย แต่ผมก็จะพยายามเล่น ให้มันได้ แต่ตอนนี้ เนี่ยมี damage อยู่ โดนผมทับ ฮะทำไมมันทะลุตัวเขา ออกไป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  ออกไป ผมสู้ยังไงให้มันได้เนี่ยโอ้ ดูดเลือดนี่ดูดเลือด นี่เฮ้ยผมเล่นได้ให้คอมโบนิดนึง แต่เหมือนจะตีเขาไม่ค่อยเข้านะ อุ๊ย โดนแล้ว ทำไม skill เขา cooldown ไวจังเลย โอ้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  ดีได้ดูดเลือดได้ดูดเลือด ทุบหัว เกือบโดน ผมต้องคอยตอดนะเพราะผมสู้ตรงๆผมไม่น่าไหว แต่ผมก็เล่นได้อยู่นะ ถ้าเกิดว่าเขาตีไม่โดนยังไงผมก็เล่นได้ เฮ้ยตีโดนตีโดนตีโดน skill มันเล่นยากมาก <coughs> ถ้าเกิดว่าผมฆ่าไม่ได้คือแบบตำนานมาก ผมว่า แต่ผมว่าเอาจริงๆเลยนะนี่ผมไม่เคยเอาผลนี้มาล่าค่าเฮ้ยผมฆ่าได้ทุกคน ผมตบ 23M ได้ผลบาเลีย ของจริงไหม นี่เขาไม่ยอมเลย หัวร้อนเลยแพ้ผลผม เอาจริงๆผลนี้มันก็ตึงอยู่นะครับถ้าเกิดว่าผมเกรดอะนะ เพราะเกรดมันใช้ได้ทุก skill ไง ถ้าผมไม่เกรดผมก็น่าจะสู้ไม่ได้ นี่ใช้ skill ดาบไปก่อนนี่ ปึ๊บ หลบได้ กลับมาก่อน เขาใช้หมัดเหมือนผม แต่เมื่อกี้ผม ไม่ได้สู้กับเขาเป็นร่างมนุษย์นะเพราะเขาเกลียดอยู่ตลอดเวลา จะรีบไปหน่อย ผมต้องผลักออกปึ๊บนี่อุ้ย skill นี้ผลักได้ นี่โดนผมโดนผม โดนผม โอ้โหเกือบโดนโอ้ไม่น่าเกลียดผมหมดแล้ว ผมต้องใจเย็นๆปึ๊บ เอ้ยเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมปูดโอ้ยไม่ตาย ไม่โดน เอ้ยโดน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  ปึ๊บ ไม่โดน ผมจะตายแล้วผมเกตเลยแล้วกันนี่ผมสู้เลยแล้วมา เขาก็แปลงร่างแล้วผมจะสู้ได้ไหมเนี่ย แต่ยังไงผมก็ต้องสู้มันให้ได้ กลับมานะ โดนย่ำกับหมอโอ ผมจำ skill ไม่ค่อยได้ มันมีโดดผมก็มีเหมือนกัน นี่ส่วนๆแรกๆกันไป เออตายปะเนี่ย โอ้ยผมตาย อุ้ยเขาเอาอีกนะครับ รอเผาเขาหมดกัน โอ้เวท V4 เวท V4 ผมไม่สนผมเอาหมด นี่เอาไปกิน ปึ๊บนี่โดนย่ำกระหม่อม โดนอุ้ยโดนด้วย โดนผมดูดเลือดโดนผมดูดเลือดปึ๊บ เผาเขาหมดแล้ว ผมเกลียดเลยแล้วกันผมเกลียดเลยแล้วกันเกลียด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 ดิเฮ้ยเกลียด เกลียด แลกเลือดแลกเลือด โอ้ตายแล้วมั้งนี่ ย่ำกับหม่อม ขอคิวขอคิว อ้าวเขาดีอุ้ยไม่นะดูเหมือนเขาจะได้เลือดฟรีจากคนที่มาบริจาคเลือดให้นะครับ โอ้มันเกือบผมเกือบได้ combo ผมไม่เข้าใจ skill F มันมีไว้ทำไม สร้างบันได ผมอยากให้ผลนี้มันปรับใหม่มากเลยเพราะมัน สู้คนไม่ค่อยได้ เหมือนมันทำเหมือน ผลนี้มีมาทำไมก็ไม่รู้ จะตายจะตายจะตาย โอ้เกือบตายเกือบตายเกือบตายเรียบร้อย ผม จริงๆแล้วผมน่าจะดวงดีกว่านี้นะได้ผลบาเรียเฉยนี่นะครับผมโดนไดโนเสาร์ตบบาเรียโดนไดโนเสาร์ตบเพราะ หัวผมพอแค่นี้ดีกว่าถ้าใครอยากให้ผมมาทำ challenge สุ่มได้ผลอะไรเอาไปไล่เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้
เอนจอยครับผม